Someday love will find you. Break those chains that bind you.
อยู่ผมเกมกันดั้มอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม CHOAS COMBAT อีกเช่นเดิมนะครับ แม่ก็จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมเก่า ไม่ว่าจะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ต่างๆนานานะที่จำชื่อไม่ได้แล้วก็ <laughs> ไม่พูดถึงแล้วกัน แต่ก็โอ้โห จากปกติก็อ่าสองสามกิจกรรมมาก็เริ่มลุกลามกันเป็นสามถึงสี่กิจกรรม จนตอนนี้น่าจะสี่ถึงห้ากิจกรรมมานะสำหรับ การที่มันมีตัวอีเวนต์แล้วกันแล้วเรียกเป็นอีเวนต์หรือกิจกรรมอะไรเงี้ยเนาะมาใหม่พร้อมกันนะ พร้อมกันตั้งเยอะตั้งแยะอ่าเริ่มเริ่มกัน อ่าลำดับแรกๆเลยนะครับ ก็อย่าง อ่าราชาฝึกฝนนะ ก็คือยิ่งเรา refresh ฝึกฝนตัวนี้เนาะอ่า quest เยอะๆเราก็ยิ่งได้ อ่าเก็บสถิติ การ รับของรางวัลดีๆนะ ก็เหมือนอย่างกับคล้ายๆกับไอ้พวก อ่าเสกทองกับต่อสู้ด่วนอะแต่อันนี้แค่เปลี่ยนเป็น อ่า ใช้ยิ่งกด refresh โหมดฝึกฝนมากเท่าไหร่ยิ่งได้อันดับสูงเท่านั้นนะครับอืม ถ้าถามว่า เอ่อมันดีไหมมันก็ดีตรงที่ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็การันตีตัวละครให้เราแน่นอนหนึ่งตัว ก็คือเอลซ่าเนาะ แล้วก็เอ่อก็เอลซ่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็คล้ายๆกับอย่างตัวเนี้ยยอดนักเสกทองแหละแต่อย่างยอดนักเสกทองอ่ะของดีจริงก็คือเป็นตัวละครอย่างอิจิกอนที่เป็นแกนกลางเลยนะอืม ผมไม่รู้ว่าผมเรียก ยู พี มันอะ ก็สำหรับไอตัวใหม่สำหรับเมื่อกี้อ่าราชาฝึกฝนกันเมื่อกี้เลยนะ ต่อมาก็พูดถึงอย่างตัว อ่าเรียกว่าอะไรดีนะ อ่าผู้ช่วยแล้วกันเนาะตัวช่วยเหลือเนี่ย อย่างถ้าเป็นตัวฟรีของเกมก็จะเป็นเอมิเลียแต่ถ้าเป็นโดยรวมนะอย่างรอบก่อนที่มาก็จะเป็นอาร์บิเบตรอบนี้แน่นอนก็เป็นของนอน นอนเนซึโกะนะอืมเนซึโกะจัง อ่านั่นแหละ <laughs> ก็วิธีการได้นางก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีเนาะหรือไม่ฟรีก็ตามนะก็สุดท้ายก็ต้องมาสุ่มในพวกนี้เพื่อสะสมตัว เอ่อเรียกว่าอะไร คอนเดปิโอ คอน คอนเอปิโต อ่าอันตามนั้นนะ <laughs> เพื่อที่จะแลกตัวนอนเนซึโกะสุดน่ารักมานะ แต่หรืออย่างอัลเบเบตไม่รู้ว่านี้ช็อกโกแลตหาจากไหนนะมีนี้ป่ะช็อกโกแลต ไม่รู้ <laughs> หายังไงไม่รู้ส่วนไอ้พวกนี้เป็นไม่ไม่เกี่ยวนะสมมุติว่าคุณผู้ชมเห็นคิดว่าเฮ้ย อะไรกันกดซื้อ สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ได้เนซึโกะไม่ใช่นะได้แค่ของตามนี้นะตามที่มันบอกเนี่ยเอาไว้ ไอ้เพิ่มเลเวล skill พรสวรรค์หรือว่า อัพรู้ว่าซื้อ skill พรสวรรค์เนาะ กับไอ้อย่างนี้เป็นพวกไว้เพิ่มเดทอะให้กับตัวละครผู้เอ่อ ตัวช่วยเหลือเนาะ อืมก็ประมาณนั้นไม่ใช่ว่าได้ตัวนอนเนซึโกะนะวิธีได้นอนเนซึโกะก็คือได้จากไอ้ตัว เอ่ออันเนี้ย อ่าสุ่มตัวเศษผ้าให้ได้ ให้ได้ตัว เดี๋ยวมันสุ่มด้วยอะไรวะถามก่อนอ๋อ ให้ได้ตัวกระปุกเกลืออืมใช้คำว่ากระปุกเกลือนะก็มันก็มันเขียนว่าเนี่ยเกลือเออมันก็ตามนั้นเกลือไม่น่าสุ่มเลยชื่อมันก็ไม่มงคลแล้วเกลือแล้วเกิน <laughs> เอ้ยเกลือจริงๆเออก็ตามนั้นนะครับ อืมถามว่าดีไหมก็ดีแหละเพราะว่าอุ้ยไม่ใช่ ต้องไปดูที่ตัวฟังก์ชันความสามารถน้องนะว่าน้องทำอะไรได้บ้าง สุ่มศัตรูสามตำแหน่งลด life damage ก็คือไอตัวลดความถึกของตัวสุ่มแบบลดความถึกของอ่า life damage ของศัตรูลงสามตัวหนึ่ง turn แล้วแล้วก็ผลนี้ไม่สามารถลบล้างออกได้ก็ดีนะครับถ้าอย่างอิมิเลียก็ความสามารถคือนั่นนะเพิ่ม def ให้กับทีมเรา สามตัวเนาะหนึ่ง turn ก็ประมาณนั้นแล้วกันก็แล้วแต่คนนะแต่ก็นอนก็ดีนะนอนเนซุโกะวันนอนน่ารักอืมเนี่ยสวยมากเลย ก็ตามนั้นนะสำหรับกิจกรรมที่สองหมดกันไป หนึ่งสอง ราชินีทมิน จุติอ่า หรือก็คือ skin ของ อ่าอาร์เทเรียเพนดากอนนะเซเบอร์ ก็แน่นอนสุ่มวงล้อเกลือที่ก็ เออเกลือ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรให้มันมากเลยนะเกลือ ก็การที่จะสุ่มก็ต้องไปหาตัวม้วนชิงสมบัติราตรีมานะครับอืมเป็นเหมือนใบบรรทัดสัญญาอะไรที่อย่างเนี่ย สุ่ม ส่วนแอนิเมชัน skill นางก็ใช้ได้นะเออไม่ไม่ไม่ดีไซน์ตัวละครอ่ะผมว่าใช้ได้แต่ว่าแอนิเมชัน skill รู้สึก เฉยๆไปหน่อยนะอืมเข้าเข้าขั้นว่าเฉยๆนะแต่ อ่าดีไซน์ตัวละครอ่ะสวย แล้วก็ fan art ตัวละครตอน อยู่หน้าอ่า หน้าจัดทับตัวละครหน้าที่ยังไม่ใช่เป็นหน้าตีตัวละครก็ถือว่าใช้ได้นะอืมสวยดีสำหรับเซเบอร์นะ อ่าราชินีทมินประมาณนี้แล้วกัน เอ้ยราตรีทมินไม่ใช่ราชินีขออภัยขออภัย แล้วก็แน่นอนว่ามีอัญเชิญมิติเวลามา blah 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 <laughs> ขออภัยขออภัย เอ่อมิติเวลา อัญเชิญมิติเวลาก็ตามนั้นนะแล้วก็แพ็คเติมสุดจะเหมือนจะเกลือก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะเพราะว่าในถุงเนี่ยมันบอกว่า มีโอกาสลุ้นลุ้นเศษตาเศษตานี้มันเป็นเป็นเศษตาที่เอาไว้ใช้ในฟังก์ชันอื่นมาไม่ใช่ว่าเศษตาตัวละครนะ เศษตากับอัญเชิญมิติข้ามเวลาหรือคือมีโอกาสได้ อาเนี่ยตัวตั๋วสำหรับอัญเชิญมิติข้ามเวลาส่วนเศษตาเนี่ยเดี๋ยวเขาดูก่อนนะคุณคุณว่าเหมือนมันอันนี้ป่ะไม่ใช่หินตาเทพ มันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้มีเศษตามัน มันเป็นอันไหนอันปะวะคุณคุณ เศษเครื่องเทพไม่ใช่ เอ๊ะเศษตาคืออันไหนวะ ไม่ไม่แต่ผมว่ามันไม่น่าใช่เศษไอตัวสุ่มของมั้งหรือถ้าใช่นี่ขออภัยเลยนะแต่มันไม่มีทางหรอกไม่มีทางที่เกมมันจะให้อะไรเยอะขนาดนั้นหรอก เก้าจุดเก้า ดอลจะได้เศษสุ่มอะไรเยอะขนาดนั้นไม่มีทาง แล้วก็อย่างรอบนี้ก็เนี่ยเลือกเอ้ยไม่ใช่ ก็เลือกที่ตามนี้นะก็เบล เอ่อ อะไรนะ อะไรวะพี่อินุเอชะหรือพี่แก อะไรเฮียมารุอะไรมาอันนั่นแหละ <laughs> เดียวกันหรือจะฮาเดสหรือจะแดงเข้มนะก็ค่อนข้างจะตัวน้อยหน่อยนะแต่ก็จะเน้นไปทางพวกเทพกับมาร แต่ว่าด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่รู้นะว่าเกมมันเก็บสะสมทบ มาจากรอบก่อนๆหรือเปล่าจนรอบนี้พอตัวกิจกรรมนี้มาแล้วมันเป็นแล้วแล้วตอนแรกมันเลือกเป็นแดงเข้มให้ผมใช่ไหมอ่า มันเหลืออยู่แค่ห้าครั้งผมเลยกดสุ่มก่อนจะอัดคลิปมาสี่ครั้งจนเหลือครั้งสุดท้ายก็คือ การันตีได้แดงเข้มแน่นอนนะ การันตีเลยนะอืมไม่ใช่เล่นๆ อ่าแล้วกด reset ยังไง ก็กดเป็นเหมือนเดิมได้ไหม อ๋อก็กดเหมือนเดิมโอ้โหห้าสิบครั้งเนี่ย โอ้เทพกำลังก็เจ็ดสิบครั้งอะโอ้เหนื่อยเกิน <laughs> เกิน โอ้ยเจ็ดสิบครั้ง ตายตายตาย ก็ตามนี้นะครับเมื่อโอกาสในการทำแดงเข้มเป็นหนึ่งแดงหรือสิบดาวก็ค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเยอะพอตัวนะจากการที่ อืมมีเศษแดงเข้มครบสองตัวแล้ว อ่าครบสอง ปั้นเออนั่นแหละลำบากใจตรงปั้นสีดาวม่วงเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะต้องไปปั้นอ่า ตัวเอลซ่าเนี่ยแหละแต่ว่าตอนแรกจะทำโจโจ้เอโจทาโร่เดี๋ยวอาจจะไม่ต้องมาทำแดงเข้มแทนนะเพราะว่าอย่างอันเนี้ยผมก็จะขาดก็คือ หนึ่งดาวม่วงธาตุเวทกับสองอ่าห้าดาวปกติธาตุเวท แล้วก็จะได้ตัวเอลซ่าสกาเลตเป็นสี่ดาวม่วงและเอาแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเราจะทำตัวละครขึ้นเป็นสิบดาวแดงไอ้สิบหนึ่งแดงหรือสิบดาวม่วง เอิม ไม่เอาไม่เอาพูดใหม่หนึ่งแดงหรือสิบดาวอ่ะใช้ใช้อย่างนั้นนะนะก็เนี่ยตามเนี้ยมันบอกว่าสี่ดาวใช้ตัวละครสี่ดาวม่วง ธาตุอะไรก็ได้ไม่ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นธาตุของตัวละครตัวที่เราจะปลุกขึ้นเป็นสิบดาว ตามนั้นนะอืมก็โอกาสก็ค่อนข้างจะสูงนะก็ดีขึ้นมา อีกกิจกรรมหนึ่งก็ถือว่าดีนะไม่รู้ว่าอันนี้ไม่รู้จริงนะว่าของคนอื่นมันสะสมทบยอดเหมือนกันเปล่าแต่รอบนี้คือ แดงเข้มของผมมันมาแล้วมันเหลือแค่ห้าครั้งผมก็แบบอ้าวห้าครั้งเหรอสู ก็อาจจะเสียเพชรเยอะอยู่แหละเพราะว่า ครั้งละสามร้อยคุณผู้ชมใช่ป่ะ โอ้ห้าครั้งก็พันห้าหายไปพันห้าแต่แรกกับได้แดงเข้มก็ ก็ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มเพราะว่าถ้าเทียบกับเอ่อพันห้ากับพวก ร้านค้าอย่างนี้เนาะ พันห้าอันนี้ก็แบบสุ่มธาตุเป็นธาตุธาตุเจาะจงเป็นวิทเวทนักสู้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบว่ามีโอกาสในการที่เราจะได้ตัวแดงเข้มไงอย่างอันนี้โอกาสมันมาถึงตรงหน้าแล้วก็ต้องคว้ามันเอาไว้นะแล้วก็กิจกรรมต่อมาสะสมแต้มเดียวนะอืมแล้วก็รอบนี้ตัวก็ปุ๋ยแน่นอนปุ๋ยปุ๋ยหรือไม่ก็เอามาสลับแลกฮีโร่ได้นะแล้วแต่ผู้ชมเลยนะครับแต่สำหรับผมคือปุ๋ยแน่ๆเคนชิโร่เนี่ย มณีเวทแล้วก็ม้วนถนนค้นสมบัติขั้นสูง อ่าก็ตามนั้นนะสำหรับกิจกรรมที่สี่ก็ออกออกก็ราวๆสี่กิจกรรมแล้วกันผมนึกว่าห้าก็สี่ก็เยอะอยู่นะครับอืมไม่ได้น้อยนะ <laughs> มันอิงตุงนางดีตอนโอ้โห ข้ามวันมาผมดูกิจกรรมอุ้ยหน้าตาฟังก์ชันไอคอนใหม่ก็ ตอนแรกก็ตกใจแค่ตัวนี่แหละราตรีทมินโอ้เซเบอร์ตอนนั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเนาะ อืม ไม่มีไม่มีไม่มี อืมไอตัวนี้ก็ไม่มี เอ่อตีสักสักหน่อยแล้วค่อยปิดคลิปแล้วกันนะคุณผู้ชมขอดูก่อนตีอะไรดีแวะ ยอมิติ เอ้าทำไมมันเพิ่งเปิดเวลานี้นะ เออช่างมันเปิดแล้วก็เปิดเลย อ่าแล้วก็อย่างเศษตาของตัว ไซตามะของผมเนาะโอ้ไม่ทำงานวะจะว่าจะโชว์ให้ดูให้คุณผู้ชมเห็นหน่อย เศษตาไอ้ นี่นี่นี่อันนี้ไม่ใช่ อ่าเนี่ยเศษตานะผมใส่เป็นอันนี้อ่าอันนี้ผมบอกในคลิปเมื่อวานเลยนะ อ่าผมตีคลิปเมื่อวานแล้วกันถึงแม้จะเป็นเที่ยงคืนของเมื่อคืนก็เถอะอ่าเนี่ยอย่างอันนี้นะผมใช้เป็น combo ขั้นสูง P Attack มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปใช้งาน combo damage ที่สร้าง ผมควบคุมเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอไอผมควบคุมช่างมันแล้วกันไม่เข้าใจงง <laughs> แต่ก็คือง่ายๆว่าถ้าเกิดเรา Animation Skill ของ Cycle อ่ะ P คือ Cycle กายภาพใช่ไหมไม่ว่าจะ skill หนึ่ง หมัดอะไรนะหมัดธรรมดาต่อเนื่องหรือจะ skill สองหมัดหนักหน่วงหมัดทั่วไปต่อเนื่องกับไอ หมัดหนักอ่ามีมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสอง skill นะที่เวลาไม่ว่าเราจะแอนิเมชันไหนก็มีโอกาสจะออก skill นั้นซ้ำอีกรอบหนึ่งคือว้าวเห็นไหมผมบอกแล้วเกมนี้มันไม่ได้แค่ปั้นปั้นตัวละครมาตีๆกันโง่ๆอย่างที่ อ่าคิดนะครับมันยังมีต้องเราต้องมาจัดเทคนิคหาตัวตราแต่ละตา มาใส่เพื่อเอาฟังก์ชันออฟลองที่ค่อนข้างจะเดือดๆเลยนะ เดี๋ยวที่เหลือก็ต้องไปหาออฟอื่นๆมา ใส่ให้ตัวอื่นเราเพิ่มนะเพื่อที่ความแข็งแกร่งของตัวละครนะครับตอนนั้นก็ดูตามเนี้ย เอ่อก็ตายอันนี้ดีๆหน่อยก็ไปอยู่กับเอ่อมาไฟหมดคือมันเป็นตาดุดันก็จริงแต่ออฟผมรู้สึกว่ามัน เฮ้ยจริงๆมันดีดิ damage เกิน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้จะ stun สอง turn อย่างนี้อาจจะถอดไปให้ตัวอื่นนะ อาจจะถอดไปให้เป็นแดงเข้มก็ได้เพราะว่ามันบอกว่าโอกาส stun นะจริงๆเลยก็น่าจะต้องให้เลยซ้ำนะ <laughs> แล้วเอาอันนี้ออกเอาอันที่เป็น ตาทั่วไปหรือตาสีฟ้าออกนะอืม ตีตรงไหนแล้วเนี่ย ไอโหมดนี้ก็ตีนานนะคุณผู้ชมไม่ได้หรอกสิบ turn อะ สิบ turn บังคับตายเอาแต่มันก็จะติดไปนี่ว่ะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บนึง ต้องจนจนจบแล้วผมว่า โอ้โหไม่โชว์ออก skill แอนิเมชันซ้ำเลยอะต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพูดถึงว่า น่าจะออกซ้ำให้คุณผู้ชมเห็นสักหน่อยว่า ของก็ดีจริงแต่ก็อย่างที่พูดนะว่ามันก็จริงๆก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไม่ครบสิบ turn เหรอ เนี่ยเข้า turn ที่สิบแล้วเนี่ย โบ๊ะซ้ำ ไม่ไม่ เอาเอาตรงๆนะไอพอเวลาผม ไอ้พอเวลาผมตีโหมดอื่นนะ ฟังก์ชันโดโจนะ ไอ้ต่อสู้โดโจหรืออะไรเงี้ย โหออกดีมากเลยคุณผู้ชมคือแบบ skill เริ่มมาแอนิเมชันต่อยหมัดทั่วไปต่อเนื่องอะติดใช่ไหมก็ง่ายๆว่า อ่าถ้าถ้าพูดถึงว่าติดนะก็มีโอกาสใบ้ตัวละครศัตรูละสองตัวใช่ไหมแล้วมันติดสองครั้งอะคือต่ำๆอะใบ้สามตัวขึ้นอะคือแบบอ้าวมาดี คือศัตรูได้เข้า turn ของศัตรูก็จริงก็ติดใบ้สี่ตัวไอ้สมมติว่าสามถึงสี่ตัวนะเพราะสองตัวมันก็คือ มันติดอยู่แล้วนะสองตัวแรกที่โดนแต่ว่าพอเวลาเราติดไอ้ตัวความสามารถ อ่าได้ skill นั้นซ้ำอีกรอบนึงอ่ะ มันก็มีโอกาสที่มันจะไปเลือกเป้าแถวกลางกับแถวหลังอีกฝั่งไงสมมติว่าเป็นทีมแบบว่าซ้ายขวามีแถวกลางแถวหลังอย่างละสองเนี่ยใช่ไหมอ่ะก็มีโอกาสตั้ง สองครั้งที่จะทำให้ศัตรูทั้งหมดนั่นติดใบหมดเลยก็โอกาสก็มีนะ เดี๋ยวลองดูดิจะติดให้ไหมรอบนี้ โบะโบะโบะติดดิ อ่านี่คุณผู้ชมเป็นไงเป็นไง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดโอ้โหอย่างดีแล้วแล้วพอเวลาเล่นไปหมดต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ตี real time ก็เถอะแต่ก็นั่นแหละสู้ พี วี พี คนอื่นนะ ขอแค่ได้ติดอย่างเงี้ยสองทีนะเฮ้อรับรองบันเทิงแน่โดนใบนะ ที่เหลือฟังก์ชันอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อืมจะมีก็หลอมตัวหลอมก็จริงๆอย่างที่บอกนะพวกตาอะไรเงี้ยสำคัญหมดเลยนะเพราะว่าแต่ละออฟแต่ละตาก็ตามเนี้ย ผมหาไม่เจอจริงๆนะว่ามันจะมีอันนึงบอกอยู่ว่าถ้าเป็นตาอะไรยังไงมันจะ drop มันจะยังไงว่า P E V ไม่ไม่ไอพวกตาเนี้ยตาตาประเภทดุดันอ่ะมันผมเคยไปอ่านตรงไหนเจอมันบอกว่า มีโอกาสออก skill ขั้นหนึ่งหรือขั้นสองอะไรเงี้ยอ่าแต่รอบนี้ยังหาไม่เจอนะ ก็ตามนั้นนะ มันมันมันอยู่ตรงไหนวะอันนี้ผมยังงิดอยู่เลยว่า เอ๊ะทำไมเคยไปอ่านเจอแต่ทำไมตอนนี้มันหาไม่เจอวะ ตาอะไรเนี่ย เมื่อตามีโอกาสชุบ crit rate up เออซื้อ crit rate up ของคุ้มข้างซื้อมาก่อนให้แดงเข้มเนาะจะได้ skill ที crit rate แรงๆอันนี้ทะลุ def อันนี้ก็ดีนะคือ ก็เพิ่มความแรงไปอีกของเวลาเราใช้ skill มันไม่สน def ของศัตรู ยั่วยุอ๋อนี่ให้พวกแทงอะดี แบบพอสามารถเหมือนเมเปิลอะทำให้ศัตรูเป้าหมาย ตีปกติใส่ตัวละครที่ที่ ที่เป็นคนยั่วยุใส่อ่าประมาณนั้นเนาะ แม่นยำเพิ่มขึ้นอ่า hit hit ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอันนี้หลบหลีกเพิ่มขึ้น โอ้โหหลบหลีกสองอันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะ โล่อันนี้ผมใช้กับโจทาโร่นะเพราะว่ามันเป็นแท้งมันไม่รู้จะเอาเอาประโยชน์อะไรจากมันมาก โอ้โหโล่สองอันเลยเหรอ combo กายภาพ นี่กายทีมไปใช้มันเอ้ยนี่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  อันนี้เลยนะ combo cycle นะกายภาพอ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ปล่อย skill อีกครั้ง นี่แหละอันนี้แหละที่ดีที่ต้องการ ร่างเทพเมื่อถูกตำแหน่งที่ถูกอ๋อ damage ลดลงสำหรับพวก ธาตุแสงหรือว่าธาตุเทพเนาะไม่เอาไม่สน อะไรอะ ชำระอ๋อมีโอกาสล้าง debuff ทั้งหมดของทีมเรา อันนี้ชุบ คุ้มครองโอกาสชุดชีวิต ไม่โจมตีทางกายภาพอ่ะโอเคผ่านแล้ว เออช่างมัน เออแล้วอย่างนั้นใช่ใครใช้อยู่วะเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ชุบ อ่านี่นี่โอ้ไงครบแล้วตั้งงานนี่หว่าไม่ทันดู <laughs> พรสวรรค์ก็ส่วนพรสวรรค์นะถึงแม้ความสามารถมันก็คล้ายๆกับตัวตราหรือ artifact นะ ความสามารถแบบว่าเพิ่ม critical ไอหรือเรียกง่ายๆว่าศัพท์ศัพท์ของมันก็คือคุ้มข้างไงไหมคุ้มข้างขั้นกลางมันก็ความสามารถเดียวกับพรสวรรค์แหละแต่ผมเชื่อว่า มันก็เป็นพรสวรรค์ต่างหากไอ้คุ้มข้างของตาก็ต่างหากก็น่าจะเพิ่ม crit rate แยกมั้งเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ก็คือดีไงแต่ถ้าไม่แยกก็โอ้ซวยเลยนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันแยกกันหรือเปล่าอะ skill เขาจะ skill อืม หากเขาจะ skill แล้วเป็นตาประเภทเดียวกัน จะมีผลเฉพาะขั้นสูงเท่านั้น อ๋อ ห้ามซ้ำกันสองไอเนี่ยเหรอ ห้ามพรสวรรค์ซ้ำกันสองอันแน่เลย โอ้โห ก็ตามนั้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะ ที่เงียบไปเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะ อ่านอ่านอ่านอยู่ เผื่อว่าอยากจะรู้ว่ามันทับกับความสามารถของตัวตาไหมพรสวรรค์กับตาก็ความสามารถมันเหมือนกันเป๊ะๆแค่อยู่ในคนละอ่า ปุ่มกดติดตั้งอ่ะฟังคนละฟังก์ชันอ่ะก็แค่พรสวรรค์ก็คือฟังก์ชันล่างสุด กับ ตราที่อยู่ในฟังก์ชันของอุปกรณ์อยู่ท้ายจากอุปกรณ์ชิ้น เกาะแล้วก็รองเท้าเนาะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยจริงนะมันอาจจะลงคลิปก็ดูถี่ไปนิดนึงแต่ก็ นั่นแหละไอตัวนั้นเป็นของคลิปเก่าเพราะจริงๆมันต้องลงแต่อีกวันหนึ่งนะวันอาทิตย์ แต่ก็มีธุระนะครับไม่ว่างขออภัยจริงๆนะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมมากๆนะครับขอบคุณครับ
It doesn't hurt me.